นะครับมาที่สาวพลอยหอวังกันบ้างดีกว่านะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่เราจะเห็นลุคของเธอเนี่ยผมสั้นตลอดเวลาเลยแต่เธอก็มีสาเหตุว่าทำไมเธอถึงตัดผมสั้นตลอดมาฝากกันนะครับ นี่นะฮะเปรี้ยวเฉียวขนาดนี้ถ้าพูดถึงสาวหมวยผมสั้น fashionista ตัวแม่คนของวงการบันเทิงหนีไม่พ้นคนนี้ครับพลอยหอวังเจ้าของทรงผมหนูหินนะแรกเริ่มเดิมทีก็ไม่ได้ไว้ผมสั้นนะครับเธอบอกกับเราแต่ด้วยความที่เป็นคนชอบทำสีผมจนเมื่อวันหนึ่งเนี่ย โดนทำร้ายแบบหนักๆคือผมเสียมากๆเลยตัดสินใจเข้าร้านทำผมแล้วบอกช่างตัดผมว่าช่วยตัดผมให้ทีเธอจึงได้ผมสั้นหนูหินมานะครับและหลังจากวันนั้นก็รู้สึกชื่นชอบกับผมสั้นขึ้นมาเพราะทำอะไรก็ง่ายทะมัดทะแมงแล้วก็เข้ากับบุคลิกของเธอด้วย
อ่า
เพราะเราไม่รู้นะด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนเตี้ยแล้วเรายิ่งไว้ผมยาวมันจะดูเหมือนคนแคระอ่ะเหมือนใน Lord of the Ring อ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราไว้ผมสั้นละกันแล้วมันดูทะมัดทะแมงเข้ากับ character ดีค่ะ
ไว้ผมยาวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ครั้งล่าสุดจริงๆแล้วอ่ะผมพอยาวมาถึงประมาณนี้แล้วค่ะแล้วเสร็จแล้วพลอยไปตัดผมสั้นบอกว่าขอประมาณอยู่อยู่เท่าไหร่ แล้วโดนตัดมาขนาดนี้ก็เลยอ่ะโอเคได้ค่ะ จริงๆแล้วก่อนที่จะเป็นทรงอย่างเงี้ยค่ะที่มันเป็นแสกกลางแล้วเป็นหนูหินนะคะ มาจากที่พลอยไปย้อมผมตรงนี้แล้วมันเสียพลอยก็เลยตัดออกแล้วมันก็เลยกลายเป็นเป็นทรงยอดฮิตแบบหนูหินไปอะไรเงี้ยก็ชอบนะคะเพราะว่ามันทะมัดทะแมงอ่ะแล้วคนก็จำได้อะไรเงี้ยค่ะนี่ก็ใช้ค่ะ
อวยพรแล้วแต่ไม่มีซองแดง
อ่านะครับมาพูดถึงธุรกิจเสื้อผ้าที่ทำที่ประเทศเกาหลีกันบ้างนะครับบอกเลยว่าตอนนี้กำลังไปได้สวยสุดๆเพราะว่าไม่ว่าจะฝากร้านไหนขายเนี่ยขายออกได้อย่างง่ายดายแต่ว่าถ้าเกิดจะให้เปิดเป็นหน้าร้านจริงจังก็คงต้องรออีกสักพักใหญ่ๆครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีลูกมือที่จะมาช่วยครับ
โอเคนะเพราะว่าเออก็มีคนชอบแล้วก็มีคนก็เอาเสื้อผ้าพลอยไปใส่เป็นดารงดาราโฟร์มินิทก็เอาไปใส่ใช่ค่ะ
กาจะแบบเปิดร้าน
อุ้ยต้องมีเงินเยอะๆค่ะที่จะเปิดร้านที่นู่นได้ค่ะก็เป็นฝากขายจะดีกว่าเพราะว่าเราคุมไม่ได้เลยอ่ะถ้าไป ถ้าไปเปิดที่นู่นเราต้องมีคนขายมีอะไรอีกเงี้ยมันมันลำบาก
นึกถึงเราอาจจะนึกถึงเจ้าแม่แฟชั่นเราคิดยังไงกับคำจำกัดความที่คน
อันนี้เป็นคำที่ขอบคุณมากถือว่าเป็นคำชมเพราะว่าเพราะว่าพลอยเรียนด้านนี้มาแล้วพลอยก็เหมือน เหมือนอยู่คลุกคลีกับเรื่องแฟชั่นทำเสื้อผ้าด้วยแล้วยิ่งมีคนมาบอกอย่างงี้กับเราอย่างเงี้ยเรายิ่ง happy ค่ะแฟชั่นจ๋าไหมอะคะไม่ไม่เพราะว่าไม่ได้จ๋าค่ะมันอยู่ที่ taste ของแต่ละคนความความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเนาะของพลอยอาจจะเป็นคนที่ชอบ ชอบอะไรแรงๆอะไรอย่างงี้มั้งก็ก็แล้วแต่ค่ะ
ใครที่อยากดูสวยสะดุดตาทุกครั้งที่ออกงานนะครับเจอหน้าพลอยก็ลองถามดูได้นะครับว่าบุคลิกลักษณะแบบนี้ควรจะแต่งตัวอย่างไรถึงจะมีสไตล์นะครับ หนึ่งสาวที่เก๋อยู่
เอาจริงคือ
การแต่งตรงแต่งตัวอะไรเนาะ
ผมสั้นสำหรับผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดใครที่หน้าไม่เก๋จริงหรือว่าแต่งตัวไม่แนวจริงเนี่ยคุณคุณตัดไม่ได้จริงๆนะ
ปกตินี่ชอบผู้หญิงผมสั้นผมยาวฮะ
ผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วครับว่าผู้หญิงมีหลายแบบผมได้ทุกแบบนะครับ
อ้าวแล้วที่แบบที่ทุกวันนี้ล่ะฮะ
อันนี้เลือกไม่ได้ครับผม
<laughs> โอ้เขาได้ยินแล้วเขาจะรู้สึกยังไงวะ
อ๋อเขาไม่ได้ดูครับวันนี้
โอเคโอเค